สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ ตัวแสบนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมครับที่เขาแชร์กันในโลก social นะครับว่ามีอาหารหลายๆอย่างครับที่ไม่ควรกินคู่กันนะครับที่เขาบอกว่ากินอันนี้คู่กับอันนั้นแล้วมันจะเกิดพิษอย่างงู้นอย่างนี้มั่งนะครับมันก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่มีอาหารคู่หนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างประหลาดใจและอยากจะนำมาพิสูจน์ในวันนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าห้ามกินทุเรียน คู่กับน้ำอัดลมครับนี่ครับห้ามกินทุเรียนคู่กับน้ำอัดลมมันจะทำให้เกิดพิษร้ายกว่าพิษงูเห่าอีกนะครับ มันจะเป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับน้ำอัดลมกับทุเรียนมันจะทำปฏิกิริยาอะไรกันยังไง วันนี้เรามาลองพิสูจน์กันครับเดี๋ยวผมจะกินทุเรียนคู่กับน้ำอัดลมดูแล้วเรามาดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับการทดลองนี้ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงน่าดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกินคู่กันไปแล้วมันเกิดปฏิกิริยาเหมือนที่เขาแชร์กันจริงๆนั่นหมายความว่าผมอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ แต่ด้วยความเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่มันไม่น่าจะเป็นถึงขั้นนั้นนะครับยังไงก็เอาใจช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกินคู่กันให้ดูเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องกินแบบไหนผมจะกินสลับกันนะครับทุเรียนคำโค้กคำนะครับ และนี่นะครับหมดเกลี้ยงเรียบร้อยทั้งสองอย่างแล้ว ความรู้สึกตอนนี้นะครับมันก็เหมือนแน่นท้องพอกินโค้กหมดขวดแค่นั้นนะครับมันไม่ได้รู้สึกแย่เหมือนพิษงูเห่าอะไรขนาดนั้นนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะรอดูอาการสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวดูเวลาตอนนี้นะครับ 5:40 ครับ เดี๋ยว 6:10 น.ผมจะมาดูใหม่นะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันครับ ยังไม่ตายครับผมยังอยู่ครับผมยังไม่ตายครับ ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับผมยังไม่ตายงั้นก็แสดงว่ามันไม่เป็นความจริงครับกินคู่กันแล้วมันไม่ทำให้อันตรายถึงชีวิตนะครับ แต่คือในครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าอาการเป็นยังไงมันก็ ไม่ได้มีอะไรเลยครับมันก็แค่เลอบ่อย เพราะว่าเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารจากการกินน้ำอัดลมแค่นั้นเองครับไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนถูกพิษงูเห่าใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับฉะนั้นนะครับผมขอสรุปเลยนะครับสิ่งที่เขาแชร์กันว่าถ้าทานทุเรียนคู่กับน้ำอัดลมแล้วจะเกิดพิษเท่าพิษงูเห่าไม่เป็นความจริงครับ คือจริงๆแล้วผมเห็นที่เขาแชร์กันมาปุ๊บผมก็ยังไม่ได้ลองทำทันทีนะครับ ผมศึกษาหาข้อมูลก่อนครับ ตรงเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับน้องๆหนูๆหรือเพื่อนๆที่ดูอยู่ เห็นอะไรที่เขาแชร์กันแล้วมันเสี่ยงต่อชีวิตอย่างนี้อย่าเพิ่งทำตามเด็ดขาดนะครับให้ศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับว่ากินแล้วมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นมันสามารถ มีอันตรายถึงชีวิตเราจริงหรือไม่นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าพลาดไปนี่อาจจะเสียชีวิตได้นะครับกลับมาว่าเรื่องทุเรียนกับน้ำอัดลมของเรากันต่อดีกว่านะครับคือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับทุเรียนกับน้ำอัดลมเหมือนกันตรงที่ว่าเป็นอาหารที่มีน้ำตาลเยอะนะครับมันก็เหมือนว่าร่างกายเราเนี่ยได้รับน้ำตาลในปริมาณเยอะในเวลาอันรวดเร็วอะครับคือถ้าคนธรรมดามันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาได้รับน้ำตาลเข้าไปในปริมาณมากๆในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายก็ต้องเผาผลาญเยอะนะครับเพราะร่างกายเผาผลาญเยอะก็จะเกิดอุณหภูมิสูงขึ้นแถมร่างกายก็ต้องทำงานหนักขึ้นทำให้อาจจะเกิดอาการช็อกหรือส่งผลต่อหัวใจและความดันได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นข่าวว่ามีใครกินทุเรียนกับน้ำอัดลมแล้วเสียชีวิตเลยนะครับที่เคยได้ยินข่าวก็มีแต่ว่ากินทุเรียนคู่กับสุราครับหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับและเสียชีวิตอันนั้นสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเวลากินทุเรียนกับแอลกอฮอล์ครับจะทำให้ร่างกายทำงานหนักต้องเผาผลาญเยอะมากนะครับแล้วทีนี้ถ้าคุณกินแล้วเมาหลับไปไม่ได้สตินะครับคุณหลับแต่ร่างกายไม่ได้หลับครับร่างกายยังเผาผลาญอย่างรุนแรงต่อเนื่องต่อไปนะครับทำให้เกิดภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรงได้นะครับเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ตื่นมากินน้ำครับร่างกายมันก็เผาเผาเผาไปจนทำให้เราขาดน้ำจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับก็นั่นแหละครับมันก็เป็นอะไรที่คนเขาแชร์กันในโลก social อะครับเวลาเห็นอะไรพบเจออะไรมาก็ให้คิดไตร่ตรองดูให้ดีก่อนนะครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมมันถูกต้องไหมก่อนที่จะแชร์อะไรออกไปนะครับเหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมมาทำคลิปพิสูจน์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผมก็จะพยายามมาทำทุกเรื่องที่เพื่อนแนะนำมานั่นแหละครับและอย่าลืมนะครับกด Subscribe ที่ช่อง YouTube 55 Infinity เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบเช่นเคยนะครับจำไว้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นถ้ายังไม่ได้ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองครับ สวัสดีครับ